ด่วนแจ้งประชาชนทุกคนทั่วประเทศระวังอันตรายถึงตาย ล่าสุดเสียชีวิตแล้ว 44 รายนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทยทุกๆ คนทั่วประเทศค่ะ ข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องของเราจะนำมาแจ้งในวันนี้ จะเป็นข่าวสารเรื่องอะไร เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆ คนทั่วประเทศยังไง เดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ไปฟังรายละเอียดในคลิปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีพี่ป้านาอา พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆ ท่านที่กำลังติดตามรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้ทางช่องสาระ108ของเรา ก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์มาจากหน่วยงานราชการนะคะนำมาแจ้งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ ก็คือช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยของเราเข้าสู่หน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้ว และแน่นอนนะคะ เมื่อถึงหน้าฝนก็จะมีโรคร้ายโรคติดต่อร้ายแรงที่อันตรายถึงชีวิต มาพร้อมๆกับหน้าฝน นั่นก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเขามีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้เฝ้าระวังโรคไข้หวัดใหญ่ ที่จะระบาดในช่วงฤดูฝนนี้ พร้อมย้ำให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง รีบไปฉีดวัคซีน เพื่อลดอาการรุนแรงหรือลดการเสียชีวิตค่ะ โดยทางกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธนะคะ เขาได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้ระมัดระวังโรคไข้หวัดใหญ่ ที่มีแนวโน้มจะระบาดเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูฝนปีนี้ เนื่องจากสภาพอากาศชื้นเอื้อต่อการแพร่กระจายของโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งข้อมูลจากกรมควบคุมโรคตั้งแต่ต้นปี 68 จนถึงเดือนพฤษภาคม 68 มีผู้ป่วยสะสมแล้ว 330,000 ราย มากสุดจะเป็นกลุ่มเด็กเล็กนะคะ และมีผู้เสียชีวิตแล้ว 44 ราย ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ นอกจากนี้แล้วยังพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในสถานที่ที่มีคนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก เช่นโรงเรียนและเรือนจำค่ะ เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วพี่ป้านาอาท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่าน ก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากไปนะคะ ถึงแม้ว่าโรคไข้หวัดใหญ่จะติดง่าย และอันตรายถึงตาย แต่เราสามารถป้องกันตนเองได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัว และการใช้ชีวิตของตัวเราเองค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากเสี่ยงโรคไข้หวัดใหญ่ สามารถป้องกันตัวเองได้ง่าย ๆ ตามวิธีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ก็คือให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ล้างมือด้วยสบู่และน้ำบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด หรือใกล้ชิดกับผู้ป่วย และควรไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงได้แก่ เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี คนท้องอายุครรภ์ 12 ถึง 20 สัปดาห์ คนแก่อายุ 65 ปีขึ้นไป คนอ้วน 100 โลขึ้นไป คนป่วยที่มีโรคเรื้อรัง 7 กลุ่ม ผู้ป่วยพิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ และผู้ป่วยทาลัสซีเมีย หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ ซึ่ง 7 กลุ่มเสี่ยงที่แจ้งข้างต้นนี้ ควรรีบไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด่วนเลยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันหรือลดความรุนแรงของอาการป่วย และลดโอกาสเสียชีวิตด้วยค่ะ ซึ่ง 7 กลุ่มเสี่ยงนี้ รัฐบาลเขาฉีดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดที่ต้องการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐที่ท่านใช้สิทธิ์อยู่ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนสปสช โทร 1300 ค่ะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่ติดง่ายอันตรายถึงตาย แต่สามารถป้องกันได้ด้วยตัวเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ แอดมินขอย้ำเตือนให้พี่ป้าน้าอาทุกๆคน อย่าลืมไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่กันด้วยนะคะ เพื่อลดความเสี่ยง เพราะหากวันดีคืนดี ท่านไปติดโรคไข้หวัดใหญ่เข้าไปนะคะ อย่างน้อยวัคซีนก็จะช่วยลดอาการไม่ให้รุนแรง และลดการเสียชีวิตได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินและช่องสาระ108ค่ะ